สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับดำเนินรายการโดยผมมวลชนเตวิยะ ฝ่ายสื่อสารการตลาดมหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ วันนี้ในรายการที่นี่มีคำตอบเนี่ยนะครับเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ ดร.ณัฐพล สันธินะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีนะครับ ครับอาจารย์ครับวันนี้เรามีประเด็นนะครับประเด็นในเรื่องของนักศึกษาต่างชาตินะครับ ซึ่งเนื่องจากอาจารย์ดูแลในเรื่องนักศึกษาต่างชาตินะครับ ทางเราก็เลยอยากให้อาจารย์ พูดถึงนโยบายหรือมาตรการต่างๆ ที่ดูแลนักศึกษาต่างชาตินะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่มนชนครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่รับชมรายการถ่ายทอดสดนะครับทาง Facebook Live ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ผมอาจารย์ดร.ณัฐพล สันธิได้รับผิดชอบในส่วนของเป็นผู้ช่วยอธิการบดีด้านต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้รับโจทย์มาวันนี้จะมา ได้พูดถึงเรื่องของมาตรการที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้ นำไปสู่แนวปฏิบัตินะครับเรื่องของการ มาตรการเฝ้าระวังต่างๆนะครับในสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่า เป็น new normal นะครับเป็นปกติใหม่ที่แล้วก็ disruption ด้วยในตัวนะครับที่ทำให้ ระบบทั้งระบบของการจัดการนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดก็จำเป็นที่ต้องรับมือในสถานการณ์เหล่านี้นะครับซึ่งเราได้เริ่มเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับโดยใช้แนวปฏิบัติของกระทรวงอุดมศึกษาแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ประกาศต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับซึ่งได้เริ่มต้นกิจกรรมนี้มานะครับเรื่องมาตรการตรงนี้นะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ
ครับเราเริ่มที่จะ รับนโยบายตรงนี้มาตั้งแต่มี เรียกว่าผู้ติดเชื้อโควิดรายแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็เราได้ ดำเนินการ 2-3 กิจกรรมด้วยกันนะครับก็คือเราเริ่มที่จะประชุมนะครับ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเรื่องของการรับมือมาตรการที่จำเป็นที่ต้องมาปรับใช้เพื่อเรียกว่าดูแลนะครับนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดซึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏมีนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดกว่า เกือบ600 คนนะครับ
600 คนนี่ถือว่ามากที่สุดในภาคเหนือถูกต้องหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ
อ๋อครับ
ทีนี้ จำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ได้เข้าสู่มาตรการหลายๆมาตรการด้วยกันนะครับซึ่งมาตรการแรกหลังจากที่เราได้ประชุมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องทำก็คือเราจำเป็นที่ต้องมีฐานข้อมูลนะครับที่ชัดเจนว่า นักศึกษาต่างชาติทั้งหมดเนี่ยนะครับ เกือบ600ชีวิตเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็มีสภาวะ เรื่องของสภาพเรื่องของเรียกว่าสภาวะของ ร่างกายนะครับเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มสำรวจข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ โดยเราก็ประสานความร่วมมือกับศูนย์สุขภาพนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายซึ่งเป็นฐานหลักเลยนะครับแล้วก็ประสานในเรื่องของภาคส่วนต่างๆเช่นหอพักนะครับคณะ วิทยาลัยนะครับแล้วก็ เรียกว่าสำนักวิชาต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่มีนักศึกษาต่างชาติได้ศึกษาอยู่นะครับเราก็ได้เริ่มคัดกรองนะครับคัดกรองว่า ตามแนวปฏิบัติที่อว.และก็กระทรวงสาธารณสุขให้มานะครับว่าในเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับแล้วก็ทำเป็นฐานข้อมูลทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นรายงานให้กับทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยสูงสุดก็คือท่านอธิการบดีได้รับทราบตลอดเวลาว่าสถานการณ์ของนักศึกษาต่างชาติตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือเป็นมาตรการที่เราได้เริ่มปฏิบัติไปนะครับแล้วก็ถือได้ว่ามาตรการนี้ เป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะให้ผลอย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวนะครับเราก็มีฐานข้อมูลทั้งหมดว่านักศึกษาทั้งหมดเนี่ยมีเรื่องของสภาวะสุขภาพของตนเองเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายอย่างหนึ่งก็คือว่าปรากฏว่าเราไม่พบนักศึกษาต่างชาติที่มีอาการไข้หรือว่ามีอาการสุ่มเสี่ยงที่จะอยู่ในขอบข่ายของการติดเชื้อโควิด -19 เลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าความเสี่ยงไม่มีนะครับตอนนี้
ความเสี่ยงไม่มีนะครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับเราก็ได้มีการคัดกรองเพิ่มเติมนะครับโดยการไปเยี่ยมเยือนนักศึกษาถึงหอพักนะครับแล้วก็แบ่งนักศึกษาเป็นกลุ่มเช่นนักศึกษาที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ในเรื่องของการไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับหรือว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ให้เข้าสู่กระบวนการกักตัวนะครับแล้วก็เมื่อถึงจังหวะที่ประเทศไทยเราเริ่มปิดเรื่องของปิดประเทศล็อกดาวน์นะครับเราก็
ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้กับมหาวิทยาลัยเครือข่ายแล้วก็นักศึกษาทุกภาคส่วนได้รับทราบนโยบาย
ครับ
นะครับแล้วก็ประสานในเรื่องของอำนวยความสะดวกในการที่จะนักศึกษาบางส่วนจะเดินทางกลับยังประเทศต้นทางนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการต่างๆที่เราได้ทำความเข้าใจกับนักศึกษาทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของเรื่องของการกักตัวในส่วนของเรื่องของการเดินทางเพื่อที่จะกลับประเทศต้นทาง
ครับ
หรือว่าประสงค์ที่อยู่ในประเทศไทยต่อเนื่องนะครับ พอมาถึงเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนในภาคการศึกษาซัมเมอร์หรือว่าภาคฤดูร้อนที่ผ่านมาเราก็ได้ประสานกับทางคณะนะครับวิชาต่างๆเพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมนะครับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์
ครับ
นะครับโดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ทางประเทศอย่างเช่นประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนสามารถใช้ได้นะครับ
งั้นแสดงว่าในประเด็นนี้คือว่าเขาอาจจะใช้ซอฟต์แวร์ในการเรียนออนไลน์ไม่เหมือนกับคนไทยถูกต้องไหมครับ
ไม่เหมือนคนไทยนะครับเพราะว่า ในส่วนของประเทศไทยเราใช้แพลตฟอร์มที่เป็น Google แล้วก็ Microsoft เป็นหลัก
ครับ ครับแต่ของจีนไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
นะครับ แต่บังเอิญที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะใช้
ครับ
แพลตฟอร์มเหล่านี้ได้นะครับ
อ๋อแสดงเป็นข้อจำกัดนะครับ
ใช่ครับเราก็ได้นำเสนอซอฟต์แวร์ในแพลตฟอร์มอื่นนะครับ
ครับ
เช่นในเรื่องของการใช้รูปแบบของ VPN นะครับ
ครับ
หรือในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์บางอย่างที่ทางประเทศจีนสามารถใช้ได้นะครับเช่น
ครับ ครับผม
WeChat นะครับหรือว่าโปรแกรมไลฟ์สอนสดเนี่ยครับอย่างเช่น
ครับ
TingTalk อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ดิงทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครับ
อันนี้ก็เป็นมาตรการทั้งหมดที่ได้ดำเนินการไปนะครับแล้วก็
ครับ
ในที่สุดมาเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเองเนี่ยนะครับและมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเองเนี่ยนะครับด้วยความสัมพันธ์อันดีนะครับกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายต่างประเทศนะครับเราก็ได้มีการประสานความร่วมมือไปยังกงสุลจีนนะครับกงสุลใหญ่จีนที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเครือข่ายอย่างประเทศจีนในเรื่องของการขอรับบริจาค
ครับ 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 ครับ
นะครับ หน้ากากอนามัยเพราะเราเป็นห่วงว่านักศึกษาจีนบางส่วนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับอาจจะยังขาดแคลนในเรื่องของการป้องกันตนเองนะครับในเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยที่จีนก็ได้ส่งหน้ากากอนามัยนะครับมาช่วยสนับสนุนในกิจกรรมตรงนี้นะครับมากกว่า
ครับ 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 ครับ
4,000 ชิ้นนะครับนะฮะโดยผ่าน
4,000 ชิ้นเลยใช่ไหมครับ
ตรงมาทางที่มหาวิทยาลัย
ครับ
ราชภัฏเชียงรายเองแล้วก็ผ่านมาทางกงสุลจีนที่เชียงใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความร่วมมือในระดับนานาชาติ
ครับผม ครับ
ที่ให้ความร่วมมือกันอย่างดีในเรื่องของการมาตรการนะครับเรื่องของโควิด
ครับก็ดูแลกันนะครับ
-19 ตรงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราใช้นโยบายในส่วนของเรื่องของการ
ครับ
ปฏิบัติตามแนว เรียกว่า guideline ของอวนะครับกระทรวงอุดมศึกษาแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับเราประชุมนะครับเรามีการประสานงานนะครับเรามีการทำสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็มีการอำนวยความสะดวกนะครับ
ครับ ครับ
ภายใต้ในเรื่องของการมีฐานข้อมูลที่ถูกต้องนะอันนี้ก็คือเป็นมาตรการเป็นภาพรวมนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้ปฏิบัตินะครับสำหรับนักศึกษาต่างชาติที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับ
ครับ
ในส่วนภาคการศึกษา 1/2563 นี้นะครับด้วยข้อเสนอจากอวที่เป็นแนวปฏิบัติมาให้มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการจะ ดำเนินการเรื่องของการรับรายงานตัวโดยใช้ระบบออนไลน์ทั้งหมด
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีการเลื่อน การรับนักศึกษา ต่างชาติออกไปนะครับอาจจะเป็นปีเทอมที่ 2/2563 หรือส่วนที่พร้อมก็สามารถที่จะเข้ามาใน
ครับ
ภาคการศึกษา 1/2563 ได้เลยนะครับโดยใช้ระบบออนไลน์ทั้งหมดเช่น
อันนี้คือเป็นกร อันนี้เป็นกรณีของนักศึกษาใหม่ของที่จะเข้ามาใช่ไหมครับยังไม่เดินทางเข้ามา
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ยังไม่เดินทางเข้ามานะครับ
อ๋อก็คือยังอยู่ประเทศจีนแต่เรามีนโยบายที่จะมีการเลื่อนออกไป
ถูกต้องครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ดูแลใช่ไหมครับ
ครับเรามีอยู่2นโยบายนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเลื่อนบางส่วนที่ในเรื่องของคุณสมบัติความเป็นนักศึกษาของอาจจะยังไม่พร้อม
ครับ ครับ ครับ
สอดรับกับเรื่องของห้วงเวลาการเปิดภาคการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
ครับ
เราก็เลื่อนการรับออกไปเป็นภาคการศึกษาที่2นะครับ
ครับ
ส่วนที่พร้อม คุณสมบัติพร้อมเราก็สามารถที่จะรับได้เลยในภาคการศึกษาที่1นี้นะครับแต่เรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนก็จะเป็นรูปแบบออนไลน์แทนนะครับเรื่องของการรับกระบวนการรับนักศึกษาก็จะเป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ก็คือเน้นออนไลน์เป็นหลักนะครับ
ใช่ครับรวมถึงจะมีเรื่องของรูปแบบ online payment เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นมาตรการภาพรวมทั้งหมดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้ นำลงสู่การปฏิบัติเพื่อบริหารจัดการนะครับภาพรวมของนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับอ๋อโอเคครับตอนนี้เนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้เราก็ดูแลอย่างเต็มที่นะครับสำหรับนักศึกษาในส่วนนักศึกษาต่างชาติ
ใช่ครับ
นะครับ
ถือว่าเอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะครับ
เอาอยู่
ครับผม ก็ในส่วนของนักศึกษาต่างชาตินะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะครับดร.ณัฐพล
ครับ
สันธินะครับก็ได้ให้ข้อมูลนะครับเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ คำถามเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของนักศึกษาจีนตอนนี้ไม่ทราบว่านักศึกษาจีนที่เป็นนักศึกษาส่วนใหญ่ของราชภัฏเชียงรายที่เข้ามาเรียนนะครับตอนนี้มีกิจกรรมอะไรที่สามารถจะทำได้บ้างไหมครับในช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะต้องอยู่ตามหออย่างเดียวหรือว่ามีกิจกรรมอะไรไหมครับ ในช่วงนี้ครับ
ในช่วงนี้นะครับนักศึกษาส่วนใหญ่ที่เรา มีมหาวิทยาลัยมีมาตรการปิดทำการนะครับมหาวิทยาลัยชั่วคราวนะครับจนถึงสิ้นเดือน
ครับ ครับ
พฤษภาคมนี้นะครับทางในส่วนของนักศึกษาต่างชาติเองเนี่ยนะครับที่อยู่ทั้งที่มหาวิทยาลัยเองแล้วก็อยู่ที่ประเทศต้นทางเนี่ยนะครับก็มีกิจกรรม 2-3 อย่างนะครับกิจกรรมแรกก็คือเรื่องของการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์
ครับ
นะครับตามรายวิชาต่างๆที่เขาลงทะเบียนนะครับแล้วก็นักศึกษาส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในหอพัก
ครับ
นะครับของมหาวิทยาลัยแล้วก็หอพักเครือข่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแนวปฏิบัติในเรื่องของ social distance นะครับแล้วก็เรื่องของการ ดูแลตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้ มีอาการไข้หรือว่ามีอาการสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นข้อสงสัยในเรื่องของ เชื้อไข้หวัดโควิด -19 ได้นะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะมี ศูนย์สุขภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่เป็นหลักอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของการที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาวะอนามัยต่างๆของนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับโดยภาพรวมนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราได้ดูแลนักศึกษาต่างชาติเป็นอย่างดีนะครับ ก็คงไขข้อข้องใจของ นักศึกษานะครับและประชาชนได้นะครับว่าเราดูแลในส่วนนักศึกษาต่างชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ ในท้ายนี้นะครับใน หมดช่วงนี้แล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ ในรายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับเราก็จะมาคุยกันและพบกันอีกครั้งในวันศุกร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ